สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านนะคะทุกท่าน คลิปนี้นะคะ อยู่ที่หมู่บ้านทรัพย์ธานี 2 นะคะ คลอง 9 ธัญบุรีค่ะ บนเนื้อที่ 38 ตารางวานะคะ มีพื้นที่ใช้สอยรอบตัวบ้านเลยนะคะ ด้านหลังมีพื้นที่ต่อเติมห้องได้อีกนะคะ ด้านข้างก็สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะไปสวนหย่อมให้นั่งเล่นกันได้ด้วยนะคะทุกท่าน บ้านหลังนี้ประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ราคาประเมินอยู่ที่ 1.2 ล้านบาทเลยนะคะ แต่ว่าเจ้าของไม่ขายนะคะ ราคานี้ ขายราคาพิเศษค่ะ เพียง 950,000 บาทเท่านั้นนะคะ บ้านสวยสะอาดตาน่าอยู่อาศัยมากๆเลยนะคะ ค่าโอนค่าภาษีคนละครึ่งนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรง ตามเบอร์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินได้ใส่เบอร์ติดต่อเจ้าของไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน คุณสามารถโทรนัดเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ